เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปด นาที ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณท้องพระโรง ตำหนักทิพย์พิมาน ตำบลปงตาลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ในการนี้ทรงบรรยายพิเศษผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เรื่องการเกิดเนื้องอก Oncogenesis พระราชทานแก่นิสิตและคณาจารย์ของคณะสัตวแพทยศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ และบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยในวันนี้เป็นการบรรยายครั้งที่หนึ่งในหัวข้อภาพรวมของการเกิดมะเร็งและชีววิทยาการเจริญของเซลล์มะเร็ง เนื้องอกและมะเร็ง นอกจากจะเกิดขึ้นได้ในคนแล้วยังสามารถเกิดขึ้นในสัตว์ด้วยเช่นกัน ปัจจุบันพบว่าอัตราการเกิดเนื้องอกมะเร็งในสัตว์มีเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในสัตว์เลี้ยงเช่นสุนัขและแมวที่ใกล้ชิดและอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกันกับมนุษย์ ส่วนหนึ่งมาจากการที่สัตว์เลี้ยงเหล่านี้มีอายุขัยเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นจากการเลี้ยงและได้รับการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้นนอกจากนั้นยังมีปัจจัยด้านพันธุกรรมและสภาพแวดล้อมร่วมด้วยเช่นกันกับการเกิดเนื้องอกหรือมะเร็งในคน การตรวจพบโรคมะเร็งในสัตว์ที่เพิ่มมากขึ้นในทุกวันนี้อาจสะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบที่มีมากขึ้นจากปัจจัยแวดล้อมที่อยู่โดยรอบตัวสัตว์ และอาจเป็นเครื่องชี้วัดโดยอ้อมถึงผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมที่อาจส่งผลต่อการเกิดมะเร็งในคนด้วยเช่นกัน
ถ้าร่างกายไม่สามารถกำจัดเซลล์มะเร็งเหล่านี้ให้หมด จะมีผลทำให้เซลล์เหล่านี้สามารถเจริญเติบโตเพิ่มจำนวนจนทำให้ไม่สามารถควบคุมกลไกต่างๆภายในร่างกายได้ ในระดับโมเลกุล มะเร็งถือเป็นโรคทางพันธุกรรมที่สามารถเกิดได้เนื่องจากมีการสะสมการกลายพันธุ์มาเป็นเวลานาน
ทั้งนี้ทรงบรรยายความหมายของมะเร็งการเกิดโรคมะเร็งซึ่งมีพื้นฐานมาจากพันธุกรรมภาพรวมของกระบวนการเกิดมะเร็งว่าจุดสำคัญเกิดจากการเปลี่ยนแปลงในระดับยีนหรือโครโมโซมภายในเซลล์ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้อาจมีสาเหตุจากการติดเชื้อจากรังสีหรือได้รับสารก่อมะเร็งเข้าสู่ร่างกายและนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างหรือการแสดงออกของยีนซึ่งเป็นหน่วยพันธุกรรมที่ควบคุมการทำงานของเซลล์และการเติบโตของเซลล์ด้วยโดยทรงอธิบายให้เห็นถึงลักษณะเฉพาะของเซลล์มะเร็งซึ่งแตกต่างจากเซลล์ปกติทั่วไปเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงทางชีวโมเลกุลและชีวเคมีต่างๆนำไปสู่การค้นพบยีนที่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการเกิดมะเร็งที่เรียกว่าอองโคยีนหรือยีนมะเร็งและยีนที่ทำหน้าที่ต่อต้านการแบ่งตัวและเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง Tumor Suppressor ยีนหรือยีนระงับการเกิดมะเร็งซึ่งจะทรงบรรยายในรายละเอียดในหัวข้อต่อๆไป ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงสนพระทัยและทรงพระปรีชาสามารถทางวิชาการอย่างลึกซึ้งในด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพทั้งในคนในสัตว์และสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังทรงงานด้านวิสัญญีทางสัตวแพทย์ณโรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และโรงพยาบาลสัตว์ที่พิมาน เพื่อให้การผ่าตัดและรักษาสัตว์ป่วยด้วยโรคเนื้องอกและมะเร็งเป็นจำนวนมาก จึงทรงเข้าพระทัยและรวบรวมเนื้อหาที่ทรงอธิบายในครั้งแรก ถึงลักษณะและกลไกการเกิดมะเร็งได้อย่างลึกซึ้ง ทำให้นิสิตเข้าใจในเนื้อหาได้ง่าย และเป็นประโยชน์ในการศึกษาทางวิทยาศาสตร์สัตวแพทย์ ตลอดจนนำไปสู่การศึกษาวิจัยของนิสิตในระดับบัณฑิตศึกษาต่อไป